ฝากฝากไอ้ตรงพอเทเรซิน ทำเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ รีบไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยได้พี่น้องนะสำหรับเรซินนะ มันมีอาการ อะไรกระสับกระส่าย ถ้าถ้าเราสูดดมมันนะ ตอนไปนอนช่วงคืนนะช่างจะรู้สึก เอาแบบว่าเทล้นๆเลยนะ ทำเรซินนี่ทำให้เหลือเลยเทล้นๆ แล้วก็หาอะไรทับเนี่ยมันจะล้นออกมันจะสวย นะอย่าไม่ไม่ไม่ต้องประหยัดเอาแบบให้เหลือเลย เผื่อเผื่อไปเลยนะครึ่งกิโล ครึ่งโลเผื่อเยอะหน่อยแล้วก็หาอะไรทับปุ๊บมันก็จะเปเป็ดออกไป อ่าแล้วก็มันจะเรียบสวยนะ ทาตัวตัวที่ทำนี่ก็ทาจาระบีด้วย ทาด้วย ขอบพวกนี้ก็ด้วยนะครับผม ขอบเลยทาให้หมด ประมาณนี้แล้วก็ทับอะไรหนักๆที่คิดคิดว่า มันเสมอนะ เสมอกับแบบเนี่ยมันก็เปเป็ดออกมา เปเป็ดออกมาหมดแล้ว ช่างประสบการณ์นะ ถ้าถ้าทำพอดีไปมันไม่สวย มันจะเป็นคลื่น แต่ทำเรือๆไว้นี่ มันจะเรียบเสมอไอตัวที่เราทับสวยเลยนะครับผมเทตรงนี้แหละอันตรายนี่ช่างกลัวสุดก็คือไอ้นี่แหละ เทสี่ห้ารอบก็ หกรอบเจ็ดรอบมาแล้วนี่แต่รู้รู้เลยว่ามันมีอาการนะครับผม กระสับกระส่ายเลยช่วงไปนอนตอนคืน เอาเอาขนาดช่างอยู่ที่โล่งเราคิดดูเอา ช่างยังป่วยได้ ทุกสิ่งทุกอย่างทาซอทาสีนี่ดูทางลมเลยดิก่อนจะทำงาน นะครับผม แล้วไอชุดพันวัตนี่แหละตัวสีฟ้าฟ้าขาว ก็เสร็จแล้ว โครงสอบโครงสร้างก็เหลืออันนี้แหละแล้วก็จะติดแม่เหล็กให้ดูนะครับผม นี่แหละเด้อ ฟ้าขาวตอนแรกจะเอาไอ้ยูเครนฟ้าเหลืองไม่ไม่ไม่ <laughs> มีความเสี่ยง <laughs> เอาฟ้าขาวดีกว่าเนาะ โอเคได้ขอบคุณครับ